สวัสดีครับคลิปนี้นะครับอสังหาพารวยนะครับขอนแก่นจะพามาดูที่ดินใจกลางเมืองขอนแก่นนะครับที่ ต้องบอกว่าอยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะครับที่ดินตรงนี้นะครับอยู่หลังสนามกีฬากลางจังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็เข้าออกถนนสองฝั่งนะครับก็มีถนนเหล่านาดีแล้วก็ถนนกลางเมืองนะครับผม ตรงนี้นะครับอยู่ใกล้สถานที่สำคัญหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เทสโก้โลตัสแล้วก็ตลาดเคหะเมืองเก่าอะไรอย่างเงี้ยครับจะอยู่แค่ประมาณ1กิโลเท่านั้นนะครับไม่ไกลแล้วก็ ไปสนามกีฬากลางจังหวัดเนี่ย ประมาณ800 เมตรนะครับแล้วก็จะมีพวก ห้างนะครับห้างสรรพสินค้าไม่ว่าจะเป็นห้างแฟรี่หรือว่าห้างเซ็นทรัลพลาซ่าอะไรเงี้ยก็เดินทางไม่เกิน10 นาทีนะครับรวมถึงไปสนามบินเนี่ยเพียงแค่20 นาทีเท่านั้นนะครับ เนื้อที่ตรงนี้นะครับมีทั้งหมด190 ตารางวานะครับมี2โฉนดนะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับเหมาะสำหรับสร้าง ไม่ว่าจะเป็นบ้านนะครับหรือว่าจะเป็นการสร้างหอพักเพื่อทำธุรกิจเพราะว่าที่ตรงนี้นะมันอยู่ใจกลางเมืองขอนแก่นนะครับหนึ่งคือมันใกล้โรงเรียนนะครับใกล้สถานที่ อำนวยความสะดวกนะครับหลายอย่างก็เลยว่าตรงนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการที่จะทำเป็นหอพักก็ได้นะครับหรือทำเป็นบ้านก็ได้นะครับก็ราคาตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่แพงแล้วนะครับก็เนื้อที่190 ตารางวาในเมืองเนี่ยถือว่าถูกมากๆสำหรับแปลงนี้นะถ้าเกิดว่า ใครสนใจนะครับอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็อย่าลืม คลิกเข้าไปที่ LINE แอดของเรานะครับที่มีให้ด้านล่างนี้หรือใครอยากสอบถามแบบละเอียดเพิ่มเติมนะครับให้โทรมาเลยนะครับแบบด่วนๆนะครับที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับผมแล้วเจอกันนะครับว่าแปลงหน้าเราจะไปแนะนำที่ดินที่ไหนอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ